สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊ก ก็ตอนนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนะ ก็เลยมีกิจกรรมคริสต์มาสเข้ามานะ ก็ตัวนี้ก็เป็นคริสต์มาสสุขสันต์นะครับ ก็หน้าตาก็แบบนี้เนาะ ก็หน้าตาคุ้นเคยอยู่นะ เป็นกิจกรรมใหญ่ที่แบบแจกทองมาเยอะเลยนะ แจกทองแจกของอย่างเยอะเลยนะ อยู่อย่างกดรายวันเนี่ย ได้ทองมาแล้วห้าร้อยห้าสิบแปดนะ ของรางวัลที่เด็ดๆเลยก็จะอยู่กล่องสุดท้ายนี่แหละเนาะ ทองหนึ่งหมื่นแล้วก็กล่องเลือกขั้นลุ้งหนึ่งชิ้น กล่องเลือกไอ้กล่องสุ่มนะ อุปกรณ์สัตว์เทพขั้นสี่สีทองนะ แล้วก็ยังมีฉายาอีกนะ ได้ฉายาเพิ่ม status ทั้งหมดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบสี่นะถึงจะสามารถรับได้นะ แล้วก็ยังมีร้านค้าอีกนะ ร้านค้าเนี่ยรอลุ้นกันนะว่าเป็นอะไรนะ ก็ขอให้มีของลุ้งให้แลกบ้างนะ เออแบบไม่เติมเงินนะนะ ก็ขอแบบสัตว์เทพขั้นลุ้งสักตัวหนึ่งมีให้แลกนะ หรือไม่งั้นก็แม่ทัพลุ้งตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะมีให้แลกนะ พอได้ลุ้นนะ ตัวสองเนี่ยน่าจะยากอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีตัวสามเข้ามาแล้วเนาะ เป็นแบบภาพเข้ามานะ เดี๋ยวรอดูว่าตัวสามเนี่ยจะเข้ามาอีกนานไหม ตอนนี้ก็รอวันที่ยี่สิบสี่แล้ว รออย่างจดใจจดใจจ่อเลยนะ เก็บทองไว้ด้วยนะ ตอนนี้เป็นกิจกรรมที่ยาวนานใช้ได้อยู่นะ ก็ได้ตำลึงมีฝนอั่งเปาด้วยนะ ก็ได้ทองอีกเยอะเลยนะ ก็รอกดอั่งเปากันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็อัปเดตกิจกรรมนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ